สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกโคลัมเบียมานำเสนอนะครับนี่เล่มนี้ครับ ขนาดยาว10 นิ้วครึ่งนะครับนี่ขนาดกำลังพอดีมีดพกสั้นนะครับ ด้ามจับไม้แท้2สีนะครับคั่นด้วยเลสรมดำแกะลายสวยๆเลยนะครับสันท้ายเป็นเลสนะครับ สันหนา3 มิลนะครับ มาพร้อมกับ ปลอกผ้านะครับตะเข็บแดงนะครับนี่มีที่ร้อย กับเข็มขัดนะครับ สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ราคา350รวมจัดส่งด่วนนะครับ คมกริบนะครับรับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ สนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับทาง LINE หรือทาง Facebook นะครับ ถ้าไม่เล่น LINE เล่น Facebook ก็โทรศัพท์มาเลยนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่าง ราคา350 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยๆเลยนะครับรับประกันของใหม่คมกริบให้ทุกเล่มนะครับ สวัสดีครับ